บรรยากาศชนบท เขาเอิ้นบ้านทงครับพี่น้อง อยู่บ้านโสกก่อ ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับ หม้องนี้ครับ หน้าฝนนี่มายากแฮงครับ มอเตอร์ไซค์มาแทบบ่ได้เลย แต่ว่ารถอีแต๊ะ รถใหญ่ก็มาได้ปกติครับ บรรยากาศย้อนยุคแหน่จักหน่อยพี่น้อง บรรยากาศแบบย้อนยุคเก่าๆ มีการเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย มีบ้านอยู่ห่างๆ ครับ มีเสาฮั้วแบบนี้ เพิ่นเฮ็ด ช่วงนี้ฝนบ่ตกแล้ว ถนนหนทางก็สิมีแต่ไงแหน่จักหน่อย มีแต่ทรายครับ ขับรถมอเตอร์ไซค์ก็ต้องระมัดระวังแหน่ บรรยากาศบ้านเขาครับพี่น้อง โอ้ บรรยากาศแบบดั้งเดิม วิถีแบบเดิมๆ นะครับพี่น้อง สังเกตบ่ครับ เขาสิปลูกต้นบักพร้าว ต้นหมากไว้หลายครับพี่น้อง มีมอเตอร์ไซค์มาหนึ่งคัน โอ้ หาชมได้ยากครับพี่น้อง บรรยากาศแบบนี้ บ้านโสกก่อนะครับ มีบ้านบ่จักหลัง บ่ถึง 10 ครับอยู่นี่ เพิ่นแยกเอามาอยู่ตามไฮ่ตามนาครับ ตามทุ่งนาเพิ่น ตอนหน้าฝนผมมาเทื่อหนึ่งครับ ทางนี่มีแต่น้ำไหลเต็มเขื่อนลำธาร ที่อยู่ตามห้วยตามหยังครับพี่น้อง แสงแดดแรงๆ แสงแดดสีทอง กระทบกับทุ่งนา กระทบกับดินทราย เป็นสีสันที่สวยงามครับ สุดยอดเลยหม่องนี้ มายามใดหลงใหลยามนั้นพี่น้อง ด้านหน้าเฮาก็สิมีเด็กน้อย เด็กน้อยยามแลงก็ออกมาเล่น ตามถนนหนทาง ป้ายด้านหน้าครับ เส้นทางบ้านโสกก่อ บ่ถึงโลครับ 930 เป็นถนนของหน่วยบัญชาการพัฒนากองทัพไทยครับ ได้หลายอยู่บ่ บ่ทันบ่
ครับ
มีลูกอยู่บ่นั่น
เอ้ย
<laughs> บ่มีลูกจักหน่วย
มีอยู่
โอ้ใส่ล่ะ
ทาง
ตื่นบ่ <laughs> จักอ้ายอยู่บ่ รู้จักอ้ายอยู่บ่ เพจบุณฑริกบัวขาว เคยดูไหม
บุณฑริกบัวขาว
แม่น
เป็น
เพจ บ้านโสกก่อวิถีแบบ
โอ้กูเจอคนดัง
<laughs> เคยดูเลยยังเคยดูยัง
น่าจะเห็นผ่านๆอยู่มั้ง
โอ้ผ่านอ้ายมารีวิวรอบแล้วเด้อ จื่อบ่ได้ว่าใส่หมวกกันน็อกเนาะ น้าขอลูกได้บ่ มีอยู่บ่นั่น บักทัน <laughs> อ่ะ โอ้วิถีแบบบ้านๆพี่น้องหาชมได้ยากครับ
บอกสองนั้นสิได้เลย
บุณฑริกบัวขาว
บุณฑริก
เพจบุณฑริกบัวขาว
อยู่อย่างนะ
อยู่บุณฑริกเนี่ย Facebook อ่ะ
เฟซบุ๊ก
เพจเข้าไปเพจเลย วิถีคนบ้านโสกก่อครับพี่น้อง บ้านโสกก่อ ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับ อาชีพหลักของพี่น้องชาวบ้านเพิ่นก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนา ปลูกมันครับ ปลูกต้นหมาก มีพ่อใหญ่ท่านหนึ่งครับกำลังจูงควาย กำลังสิเอาไปเข้าคอกครับ คอกมันอยู่หั่น วิถีชนบท อีสานบ้านเฮา ก็ยังมีบรรยากาศแบบเดิมๆบรรยากาศแบบดั้งเดิมอยู่ บรรยากาศประมาณนี้30-40 ปีก่อนครับพี่น้อง หาชมได้ยากครับ เขาก็สิปลูกต้นบักพร้าวปลูกต้นหมากกันหลายครับ ต้นหมากก็หลายหลายพี่น้อง ต้นหมากเห็นบ่ครับอยู่กลางนี่ต้นหนึ่งแล้วก็ต้นบักพร้าว พ่อเพิ่นกำลังสิมัดควายครับ เอ้ย ไปอยู่ดอก เอาฟ้าวแล่นฟ้าวแล่น
บอมไปปล่อย ไปปล่อยไปปล่อยพูนพูนไปปล่อยมังเกา
ขึ้นบ่น้อล่มก็บ่มีนั่น เอาแล่น <laughs> ล่มก็บ่มีเอาแล่น มานี่ ขึ้นอยู่บ่ขึ้นอยู่บ่ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เอาแล่น แล่นฮอดไสเอ้ยนั่น แล่นแล้วก็ลง <laughs> โอ้ ลมก็บ่มีพี่น้องเล่นว่าว <laughs> แล่นไปฮอดอันกกพร้าว เซาแล่นก็ตกลงคือเก่า